ประเภทหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 12 ปี ชนะเลิศได้แก่พรกนกม่วงหวานจากโรงเรียนปากเกร็ด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นรินทิพย์เมธีบุญวิริยะบุญจากโรงเรียนเลิศพัฒนาศึกษา รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ Thanathnan ชูสัตยานนท์จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ และสุภรักษ์วิบูลรังสรรค์จากโรงเรียนราชวิทยา ประเภทชายเดี่ยวอายุไม่เกิน 10 ปีชนะเลิศได้แก่สิทธิศักดิ์นุชชาติจากโรงเรียนมหาวิทยาลัยรางวัลนักกีฬาดีเด่นประเภทหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 12 ปี ได้แก่ Thanathnan ชูสัตยานนท์จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ รางวัลนักกีฬาดีเด่นประเภทชายเดี่ยวอายุไม่เกิน 10 ปี ได้แก่สุภกรอมรวิวัฒน์จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย